สวัสดีครับ ฝูงใหญ่นะครับผม นู่นนะครับ น้องกำลังทยอยมาครับผม บินมาแล้วบินมาแล้ว พาไปดูนก เพลินๆครับผม
บ้าเปล่าเนี่ย
น้องก็บินผ่านเราไป กลุ่มนู้นก็เลี้ยวขึ้นต้นข่อยตรงนู้นครับผม กลุ่มนี้จะมานี่เปล่า สวยงามครับผม น้องกำลังทยอยมาครับผม
Okay.
ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวยครับผมสวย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  ทยอยมาเพียบเลยครับ ฝูงใหญ่มากครับฝูงใหญ่มากครับน่ะ โอ้เยอะมากครับผม เห็นแล้วครับ เหมือนมีนกเป็นเพื่อนครับผม น้องทยอยมาครับผม นู่นนะนู่นนะหมูใหญ่มาแล้วครับ หมูใหญ่กำลังมาครับผมนู่นนะ ทำวิดีโอไม่เหมือนใครเลยเนาะ ดูครับดูครับ ผ่านไปแล้ว ยังมีมาอีกครับยังมีมาอีกอยู่ กลุ่มใหญ่ด้วยครับ ดูครับเพื่อนๆ ใช้มือถือเอานะครับ ไม่มีขาตั้งกล้องครับผม ดูแล้วก็เพลินดีครับผม
บ้าเปล่าเนี่ย
มีแต่นกเอี้ยงนะครับ ฝูงนกเอี้ยง มาดูนกเพลินๆด้วยกันครับผม เยอะมากครับผม ดูนกเพลินๆด้วยกันครับผม แวะจอดคุยกัน มีการแวะจอดคุยกันบนต้นสะเดาด้วยนะครับ ข้างหลัง สงสัยว่าไปคงใส่จะคุยกันนะครับเนาะ หากินที่ไหนมาเนี่ย เป็นยังไง ตรงนั้นเป็นยังไง ตรงนี้เป็นยังไง คงจะคุยกันนะครับ <laughs> นี่ แวะคุยกันบนต้นสะเดาครับผม นั่นน่ะ มาแวะนาน มาจากตรงไหนก็แวะต้นสะเดานี่นะครับ เหมือนเป็นจุดพักครับผม เขามาพักคุยกันครับผม ส่วนด้านโน้นก็ นกกระยางครับผม ส่วนด้านใกล้ๆนี่ก็ ด้านนู้นมันนกกระยาง ทางนี้ก็ นกเอี้ยง นกเอี้ยงบินกลับรัง นกกระยางขาวยังไม่กลับครับผม ยังหากินอยู่เลย น้องก็ยังมีมาเรื่อยๆนะครับ เยอะมากครับผม ตื่นตาตื่นใจดีครับผม เรามานั่งดูเพลินๆผ่อนคลายครับผม เป็นความน่ารักอีกแบบครับผม ใช่ไหมพี่แบ๊ก พี่แบ๊ก พี่แบ๊กไม่สนใจแล้วครับผม <laughs> อ๋อเขาเห็นเพื่อนเขา ไหนล่ะ เพื่อนหลบ น้องนกยังมาอยู่ครับ บินเฉียวไปแล้วก็มาจอดคุยกันบนต้นสะเดา นั่นน่ะ ที่พักของน้องครับ กี่ฝูงกี่ฝูงขึ้นมาต้นสะเดาครับผม มาแวะพักก่อนแล้วก็ไปต่อ เหมือนจุดพักครับผม อ๋อ นู่นไง พี่แบ๊กเขาเจอเพื่อน แบ๊ก พี่แบ๊ก สนใจครับ นู่น เพื่อนนั่งตัวดอนเอ้ยตัวขาวอยู่นะครับผม น้องทยอยมา กัน น่าจะเกือบครบแล้วครับ แวะมาคุยกันต้นสะเดาครับผม ต้นสะเดาก็เริ่มจะผลัดใบแล้ว นี่ครับบรรยากาศพักผ่อน ยามเย็นมาดูนกด้วยกันครับผม ผ่อนคลายครับผม สุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับผม โอกาสหน้าผมจะพามาดูใหม่ ขอบคุณครับ